ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจเฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีครับ เป็นเกมสำคัญอีกหนึ่งคู่นะฮะทีมชาติอิตาลีเจอกับทีมชาติแอลเบเนียครับ โดย สิบเอ็ด คนแรกของอิตาลีมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเจลุจิ ดอนนารุมมา แบ็คขวามาเตโอดาเมียน แบ็คซ้ายครับเป็นทางด้านอเลสซานโดรบัสโตนีเซนเตอร์แบ็คเป็นทางด้านบวนจิโอโน่ครับ ส่วนแดนกลางตัวคุมจังหวะเกมครับเป็นดิโลเรนโซ จอร์จินโย และไบรอัน คริสเตนเต้ครับ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโก ดิมาโก กองกลางตัวรุกเพลย์เมเกอร์เป็นดิเวเด ฟรัตติซี่เล่นคู่กับเฟเดริโก เคียซ่าครับ โดยมีกองหน้าตัวเป้าครับเป็นกองหน้าของทีมอตาลันตาครับจิอาลูก้า โซกามักกา ส่วนทีมแอลเบเนียครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะเป็นทีมรองบอลในวันนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นโทมัส ตราโกชาครับ โดยเกมนี้แอลเบเนียใช้กองหลัง สี่ คนครับ ฝั่งขวาเป็นฮาซาร์ดครับ ฝั่งซ้ายเป็นมิตาร์ครับ เซนเตอร์แบ็กยืนคู่กันระหว่างเบรัตกับอารินอาเจติ ส่วนกองกลาง สาม คนฝั่งซ้ายเป็นเนดิมบัตรามีครับ ฝั่งขวาเป็นอัสลานี เพลย์เมเกอร์เป็นยูเบอร์รามาดานีครับ ส่วนกองหน้า สาม คนฝั่งซ้ายเป็นทูแลนเซฟิรีฝั่งขวาเป็นยัสเซอร์อาซานีครับ และกองหน้าตัวเป้า เป็นกองหน้าของเชลซีอัลเมโดโบรจ้าคอยไล่ล่าตาข่ายครับ ผู้เล่นของทางด้านอิตาลีก็ถือว่าพร้อมมากกว่าครับ โดยอิตาลีเกมล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องครับ ก็สามารถเบียดเอาชนะบอสเนียเฮอร์โซเกวีนาไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยประตูชัยของดาวิเดฟราเตสซี่ครับ ซึ่งตัวดาวิเดฟราเตสซี่เองครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่กับทีมอินเตอร์มิลานครับ ทีมดังในอิตาลีนั่นเองครับโดยในวันนั้นครับการครองบอลอิตาลีถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ภาพรวมถือว่ายังดูดีอยู่เสียประตูยากเป็นทีมเหนียวหนึบประจำยูโรอยู่แล้ว ส่วนทางด้านอัลเบเนียครับ การอุ่นเครื่องเกมล่าสุดครับ ก็สามารถเอาชนะอาเซอร์ไบจานทีมรองบอลได้ สามหนึ่ง โดยได้ประตูแรกครับจากเนดิมบารามีครับ และประตูที่สองอัลเบเนียได้จากเรมานาตครับนาทีที่ แปดสิบเอ็ด และควาซิมเลซี่มากดประตูที่สามนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับแล้วก็มาโดนอาเซอร์ไบจันยิงนาทีที่ เก้าสิบ แต่ก็ชนะไปขาดลอย สามหนึ่ง อยู่ดีครับ ทางด้านอัลเบเนียและอิตาลีครับอยู่ในกรุ๊ป B ร่วมกับทีมแกร่งอย่างทีมชาติโครเอเชียและทีมชาติสเปนครับ ซึ่งการดวลกันระหว่างอิตาลีกับอัลเบเนียในเกมนี้ครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมนะฮะ เพราะฉะนั้นทีมไหนเก็บ สาม แต้มได้ก่อนถือว่าได้เปรียบอย่างมากครับ โดยเฉพาะอิตาลีครับ เกมนี้จำเป็นต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้ครับ เพราะอีก สอง เกมต้องเจอกับโครเอเชียและสเปน ถือว่าเป็นงานหินกว่ามากครับ เราไปดู head to head การพบกันระหว่างอิตาลีกับอัลเบเนียครับดวลกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งหลังสุด อิตาลีชนะได้รวดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้ง สี่ เกมครับ แล้วก็อัลเบเนียไม่สามารถชนะอิตาลีได้เลยครับ โดยจากการเจอกัน สอง ครั้งหลังสุดครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ อิตาลีครับก็บุกไปชนะแอลเบเนียได้ถึงถิ่นครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็การพบกันครั้งหลังสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นอิตาลีครับในศึกกระชับมิตรครับบุกไปชนะแอลเบเนียได้ถึงถิ่นอีกแล้วครับ สาม ประตูต่อหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าเจอกัน สอง สาม ครั้งหลังสุดครับเป็นอิตาลีผูกขาดได้ทั้งหมดครับชนะรวดทุกเกม และเกมสำคัญแบบนี้ครับอิตาลีเองก็คงต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้ไว้ก่อนครับ เนื่องจากเป็นเกมที่ต้องเก็บคะแนนเท่านั้นครับในเกมนี้ โดยอิตาลีเองครับคงต้องฝากความหวังไว้ที่จัวลูก้าสกามักกาครับยอดดาวยิงของทีมอตาเลนตาในกันโชเซียครับรวมถึงเฟเดริโกเคียซ่าเพลย์เมเกอร์ชั้นยอดของทีมครับ ไปดูทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ถ้าดูแค่ชื่อทีมก็คงจะรู้ว่าอิตาลีเหนือกว่าอัลเบเนียค่อนข้างมากครับ แม้ตัวผู้เล่นของอิตาลีในชุดนี้ครับอายุเฉลี่ยจะไม่ได้มากมายครับ แล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากครับ ผู้เล่นในบางคนก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำครับ แต่อย่างไรก็ตามคำว่าอิตาลีครับชื่อชั้นและความเหนียวถือว่าต้องมาก่อนครับ เป็นฟุตบอลที่เสียประตูยากครับ แล้วก็เกมนี้ต้องเน้นเก็บ สาม แต้มเท่านั้นอิตาลีคงไม่พลาดในเกมแรก ชนะแอลเบเนียได้ก่อนในเกมนี้ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอสองสองสองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ